ฟันผุไม่ควรทิ้งไว้นานเพราะอะไรวันนี้พามาดูกันค่ะ การเกิดฟันผุเนี่ยมันเกิดจากมีอาหารเนาะรวมกันตัวกับเชื้อโรคพวกเชื้อโรคย่อยอาหารในปากของเราจะเกิดกรดค่ะ ซึ่งกรดแบบนี้จะทำลายฟันทำให้เกิดเป็นหลุม ทิ้งไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะยิ่งกัดลึกขึ้นลึกขึ้น และถ้าเกิดลึกขึ้นมาถึงชั้นในสุดแบบนี้ก็จะอุดไม่ได้นะคะ ต้องรักษารากฟันหรือถอนทิ้งเท่านั้น ทีนี้ก็มีคำถามเข้ามาว่าถ้าเกิดฟันที่หมอบอกว่ารักษารากได้ แล้วเราไม่ไปรักษาทิ้งไว้นานๆจะเกิดยังไง มันก็จะผุลุกลามไปเรื่อยๆนะคะ จนกลายเป็นตอแบบนี้สุดท้ายก็ต้องถอนออก และถ้าคนไข้ไม่อยากใส่เป็นฟันปลอมถอดได้แบบนี้ ก็ต้องมาปักเป็นรากเทียมเติมตำแหน่งที่เราสูญเสียฟันไปนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมีฟันผุก็รีบไปหาหมอฟันกันนะคะ อย่าปล่อยทิ้งไว้นานค่ะ เพราะนอกจากจะเสียค่าใช้จ่ายมากขึ้นตามความรุนแรงของโรคแล้ว งานที่หมอต้องทำก็จะยากขึ้นอาจจะเจ็บขึ้นแล้วก็ใช้เวลานานขึ้นด้วยค่ะ และถ้าเกิดใครอยากมาทำฟันที่ทูธลักษณ์ก็ยินดีนะคะ สามารถมาได้ทั้งสองสาขาเลยค่ะ สาขาขอนแก่นอยู่ปากซอยร8นะ ส่วนสาขากรุงเทพนนท์อยู่ติด MRT แยกติวานนท์ทางออก 3 ค่ะ แนะนำทำนัดกับน้องแอดมินก่อนนะคะ ในช่องทาง TikTok คลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เหมือนเดิมค่ะ ส่วนในช่องทางอื่นๆนะจะแปะช่องทางการติดต่อไว้ให้ในคอมเมนต์นะคะ นี่ก็ไปแล้วนะคะ ฟันมีปัญหามาปรึกษาที่ทูธลักษณ์กันนะคะ